ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่า โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย
แต่พอเริ่มกินดีบูมนี่อะไรก็ดี แขนกระปวดขากระปวดกระเซ้าปวดขามือนขาลอกเสียนเอ็นจัง ปวดขาปวดแข้งอันนี้ลูกย่างตีฟ้าก็ได้จะมันดีหลาย กินเบิดสองกองเซ้าปวด แขนขาลอกมือตีนเสียมือเสียกระเซ้า นอนก็นอนดีไปให้ไปน้าบ่ปวดแข้งปวดขา ย่านมันเบิดที่แรกก็กินมือละซองบัดนี้กองที่สองมา สองมือต่อซองเซ้ากันปีดทีมแล้วบัดนี้ย่างเบาแค่ขาเบาแข้งสำบายหลายยันมันดีค่ะกับตัวเนี่ย
ดิฉันชื่อสัตชัดวิริยากุลทัศน์มงคลสิรินะคะ อาชีพเป็นพนักงานบัญชีค่ะ อายุ ห้าสิบหก ปี ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆ มันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆ มันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็เข้าเฝือก แล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้ เราใช้งานไปเนี่ย อาการมันก็ยังเจ็บ คือใช้ใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะ ก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวด เราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลย เอ้ย มันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้สองซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็ เอ้ย ทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินกินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไปหกกล่อง กินวันละซองนะคะ ซองเดียวหลังอาหารเย็นแค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมดหกกล่อง อาการปวดหายหายไปเลยนะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ อาการปวดของเราหาย เราถึงกล้ามาคุยให้ท่านทุกคนฟังว่ามันดีจริงๆ เราประทับใจการเดินเหินหรือการนั่งนานๆ เพราะปกตินี่เป็นคนที่ชอบตัดหญ้าเอง สามารถตัดหญ้าได้ ตัดหญ้าที่บ้านได้เองหมดเลยอะค่ะ มันยอดจริงๆนะคะ ดีบูนผงสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอายุย่างเข้า หกสิบ ปีแล้วนะคะ ดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโคเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโคเลจินและดีบูน เมื่อการทานโคเลจินและดีบูนเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ย หายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณสามอาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูนนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ยในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ย แต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูนเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะจะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเอง มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก และทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีบูนหรือโคเลจินก็ตามเนี่ย เป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลย ถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผล และเห็นผลเฉียบพลันเลยนะคะ สองตัวนี้ดีมาก อยากแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆ และสามารถทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ
องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบ และสารสกัดอันทรงคุณค่า